ข้อที่สี่ อย่าอยู่ในความกลัว ความกลัวจะสร้างปัญหาต่างๆให้คุณตามมา กลัวไม่หาย กลัวลาม บางคนก็กลัวไม่มีเงิน กลัวเขาไม่รัก กลัวหมอไม่ตรวจ กลัวหมอไม่ทำให้ กลัวเพื่อนไม่มาหา กลัวญาติไม่สนใจ กลัวพ่อแม่ไม่รัก กลัวไม่ได้อยู่กับลูก กลัวทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าคุณอยู่ในความกลัว คุณจะไม่สามารถเดินหน้าได้เลยค่ะ ข้อที่ห้า คุณจะต้องเป็นตัวของตัวเอง คุณจะต้องรู้ว่าคุณคือใคร คุณมาในโลกนี้มาทำอะไร มาเพื่ออะไร มีจุดประสงค์ในชีวิตอะไร พออนิตาไปที่ภพอีกภพหนึ่ง เขาสามารถเห็นอดีตทุกอย่าง ตั้งแต่เขาเป็นเด็ก แล้วเขาเห็นของคนอื่นด้วยค่ะ เขารู้ว่าจุดประสงค์ที่เขามาในโลกนี้มาเพื่ออะไร มาทำอะไร เขาถึงเลือกที่จะกลับมาเพื่อทำจุดประสงค์ของเขาให้สำเร็จ แล้วอนิตาก็แนะนำให้เราอะถามใจลึกๆว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร เรา ทำอะไรให้โลกใบนี้บ้าง คุณจะต้องรู้จักตัวเองให้ได้ก่อน แล้วคุณรู้จักตัวเองแล้วเท่านั้นไม่พอ คุณจะต้องแสดงความรู้สึกตรงนั้นออกมาด้วย ไม่ใช่เก็บกดเอาไว้ แล้วก็พยายามเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด แล้วที่สำคัญคุณจะต้องอนุญาตให้คุณทำในสิ่งที่คุณรัก โค้ชนาตาลีขอเน้นนะคะคำว่าอนุญาต อนุญาตให้ตัวเองทำในสิ่งที่ตัวเองรัก และหลายคนที่มาปรึกษากับโค้ชนะคะ คนที่เป็นมะเร็งเนี่ย โค้ชจะรับปรึกษาเป็นรายบุคคลบ้าง หลายคนเลยไม่รู้ว่าเกิดมาทำอะไร แล้วบางคนนะคะ โดยเฉพาะเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ย จากสถาบัน beat cancer dot org เนี่ย เขาได้สัมภาษณ์คนมาเป็นคนมากกว่า สามหมื่น กว่าคน แล้ว เขาสรุปได้ว่าคนที่เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองน่ะ เป็นคนที่ถูกกักขัง กักขังในที่นี้ไม่ใช่แค่สถานที่อย่างเดียวนะคะ รวมทั้งเรื่องงาน เรื่องการเรียน บางคนถูกบังคับให้เรียนแบบนี้ บางคนถูกบังคับให้ทำงานแบบนี้ บางคนถูกบังคับให้อยู่ในสถานภาพแบบนี้ แบบกดดัน แล้วที่น่าแปลกใจมากเลยก็คือ ที่ Beat Cancer เขาไปสัมภาษณ์คนที่ติดคุกมา คนที่ติดคุกมาที่เป็นมะเร็ง กลับกลายเป็นว่าคนที่ติดคุกมาที่เป็นมะเร็งเนี่ย เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองกัน มันมีความสัมพันธ์กับตรงนี้ค่ะ ที่แพทย์แผนปัจจุบันไม่เคยมองดูเลย แต่นี่คือเป็นเรื่องจริงที่คนไม่รู้ตั้งกี่หมื่นคนที่เข้าไปสัมภาษณ์มา ที่เหมือนกันเลย คนเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง เป็นคนที่ ถูก กดดันอยู่ในสถานการณ์สถานในสถานการณ์แบบใดแบบหนึ่ง อย่างเช่นติดคุก แต่ก็ไม่ใช่หมายความว่า เฮ้ย คนที่ ติดคุกทุกคนจะต้องเป็นมะเร็ง แต่หมายความว่าคนที่ ติดคุกแล้วก็เป็นมะเร็งเขาจะเป็นมะเร็งประเภทต่อมน้ำเหลืองกันส่วนใหญ่เลย อย่างเช่นคนที่ ไม่ชอบบ้านของตัวเองหรือหรือสภาพแวดล้อมของตัวเองเนี่ยคิดว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่แบบ ขมขื่นเกลียดมากสภาพแบบอย่างนี้ หรืออาจจะเป็นที่ทำงานที่อึดอัดแล้วก็ต้องทำงานแบบว่า สถานการณ์คับขันตลอดเวลา นั่นคือเป็นสาเหตุลึกๆ เป็นลึกๆเลยนะคะที่เป็นบ่อกเกิดทำให้คุณเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองได้ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องอนุญาตอนุญาต ให้คุณทำสิ่งที่ตัวเองรักและทำสิ่งที่คุณอยากจะทำข้อที่หกนี้โค้ชชอบมากเลยค่ะ อานิตาพูดประโยคนี้ได้อย่างดีมากๆเลย ปัญหาทุกอย่างคุณอาจจะไม่สามารถแก้ไขได้ทันที เพราะชีวิตมันเต็มไปด้วยขวากหนาม มีล้มลุกคลุกคลานบ้างมีท้อแท้บ้าง แต่ขอให้เชื่อเถอะว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสุดท้ายทุกอย่างจะจบได้ด้วยดี ถ้าตอนนี้มันยังไม่ดีขึ้นนั่นหมายความว่ามันยังไม่ถึงตอนจบสุดท้าย ชอบมากเลยค่ะประโยคนี้ เพราะว่าบางทีเรากำลังตกอยู่ในห้วงแห่งของความทุกข์ความเครียดหรือคุณกำลังเป็นโรคหรือไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์อย่างไรก็ตาม คุณมองไม่เห็นทางออกข้างหน้าคุณยังไม่เห็นจุดจบคุณก็จะคิดว่ามันมีเท่านี้แหละ แต่อนิตาเขาไปตรงนั้นมาแล้วเขาเห็นแล้วค่ะว่าทุกอย่างเกิดขึ้น มันมีเหตุผลแล้วทุกอย่างจะจบลงด้วยดี เพียงแต่ขอให้เราเชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้นได้จริงๆ